ทำไมจะไม่ได้จัดการเลยฆ่ามันได้ยิ่งดีเอาเลยลูกเต็มที่
ปล่อยเฉลยไปนะ ฮะ รู้ใช่ไหมว่ามันผิด
รู้
และทำไมถึงทำ
ก็ คือนวลนะกำลังตั้งท้องนะขวัญฟ้า พี่ก็ไม่อยากให้ตายทั้งคู่น่ะ
ฆ่ามันเลยลูก
ฆ่าหนึ่งตายสอง พี่ก็เลยช่วยชีวิตนวลเอาไว้ แต่ว่าเราเป็นพี่น้องกันนะขวัญฟ้า จำได้ไหมเมื่อตอนเด็กๆเราลำบากกันมากแค่ไหน
ตอนเด็กๆทำไม
พี่ก็มีเองคนเดียว ไม่เคยเลี้ยงน้องมาก่อนก็เลี้ยงมาเรื่อยๆปลาทูตัวเดียวกินกันด้วยกัน พี่แกะเนื้อให้ขวัญฟ้ากินแล้วพี่กินก้างอ่ะ
มันถูกมันคุณ
ทุกวันนี้หางมันยังทำคอพี่อยู่เลย
จะไปฟังมัน ดัดจริต
ติดมาตั้งหลายปีไม่เคยออกอะ
ไม่ต้องไปฟังมันลูก
แค่ปลาทูเนี่ยเหรอ
ปลาทูปลาแทอะไรอย่างเดียวล่ะ เนี่ยโรตีสายไหมอ่ะ พี่ม้วนแป้งแล้วเอาสายไหมอ่ะ ให้ขวัญฟ้ากิน ทีนี้แป้งหมดเหลือแต่สายไหม พี่ก็ต้องม้วนกับแผ่นอิงเจ็ตกิน
ฮะ มีด้วยเหรอ
ของที่กินได้มึงไม่กินเหรอไม่ต้องไปฟังมันลูก จะไปฟัง
แค่สายไหมนะ ฮะ
แล้วหอยแครงล่ะ
หอยแครงทำไม
ก็แกะเนื้อให้กินแล้วพี่กินเปลือกหอยอ่ะ
ไร้ประโยชน์ แค่นี้เนี่ย มันช่วยอะไรไม่ได้หรอก
ทุก
กับสิ่งที่ทำปล่อยเฉลยไป ทำไมลงโทษมันจะเป็นแบบอย่างที่ไม่ดี
ใช่ลูก
เพราะฉะนั้น ถ้าทุกคนฟังคำสั่ง
เอาไป
จงจับตัวอ้ายวัน
ตายแน่
จับมันไป
ไปเลย
ครองเมืองด่าน
เฮ้ย ไอ้หนู นี่ หนูคงโกรธมากใช่ไหมเนี่ย หนูพูดผิดนะ
กระหม่อมฉันก็ต้องโกรธสิพี่ค่ะไอ้วันมันปล่อยเฉลยไป
อ๋อ หนูกำลังจะบอกว่านำตัวไอ้วัลไปอยู่เมืองด่านใช่ไหมลูก
ไปครองเมืองด่านพี่ค่ะ
ฮะ ครองเมืองด่าน เป็นเจ้าเมืองด่านเลยนะ
ใช่ ใช่พี่ค่ะเสด็จ
อ้าวแล้วมันลงโทษตรงไหนล่ะ
กระหม่อมฉันลงโทษไอ้วันอยู่พี่ค่ะ
ลงโทษยังไง
ก็ถ้าไอ้วันเนี่ย มันอยากจะเป็นเจ้าเมืองด่าน
ฮะ
นี่เมืองหลวงเราอยู่ที่บางปะหัน
มาประหาร
แต่ว่าหน้าด่านของเราเนี่ยอยู่ที่บางพลีพระยาค่ะเสด็จพ่อ
โอ้โห
กระหม่อมฉันจะให้มันเดินเท้าเปล่าไป
ฮะ
จากเมืองหลวงไปที่เมืองด่าน
โอ้โห
มึงจะใส่รองเท้าเดินนะไอ้วัน
โอ้ย
ให้มันไปครองเมืองด่าน
ให้มันเดินไปพระยาค่ะ
แต่ให้มันเดินไปด้วย โอ้โหจิตใจทำด้วยอะไรนี่แยบยลที่สุด เออดีนะมึงตายตั้งแต่หน้าเซ็นทรัลอยุธยาแล้ว เอาอีกลูกเอาอีก
ไอ้คนใจดี
ทหาร
อ๋อ
พี่ค่ะ
ไปเบิกรถเบนซ์เปิดประทุนมาให้ไอวันเดี๋ยวนี้
อุ้ย
SLK 200
ไอ้หนู อะไรนะ
SLK ไม่ใช่ค่ะ
SLK เลยเหรอโอ้โห
เบนซ์สปอร์ต
สปอร์ตด้วย
เอามาให้ไอวันมัน
นี่ทุกวันนี้พอยังขับโตโยต้าอยู่เลยนะลูก นะ
เสด็จพ่อขับรถเหรอพี่ยะค่ะ
เอาพอขับสิ
ก็บอกได้คิดว่าเสด็จพ่อขับเรือ
ไอ้หนู
เห็นไหม
ไม่หนีไอ้จะมาอาย
ไม่ใช่ใช่ไหมพี่ยะค่ะ
ไม่ใช่
เสด็จพ่อก็ปฏิเสธสิพี่ยะค่ะไม่ใช่นั่งเงียบๆ
เอออ่ะหนูจะเล่นอะไรก็เล่นไปเถอะลูกนะ หนูให้มันทำไมเรา
ก็รถเปล่ารถไม่มีน้ำมันและช่วงนี้น้ำมันก็แพงด้วย
ฮะ
และเสด็จพ่อน่ะหันไปดูหน้าอ้ายวันมัน
ทำไมวะ
เป็นขับรถเป็นที่ไหน
เฮ้ยมึงขับรถเป็นมันอ่ะ
ไม่เคยขับหรอกรถสปอร์ตอะเคยขี่แต่ผักปอด
มันขึ้นยังไงวะฮะนี่โอ้โหไอ้หนูเอาอีกเอาอีกพ่อชอบเออเอางี้เอาอีกถ้าอย่างนี้เอาอีก
ให้มันลากไป ทหาร
เออ
เรียกอะ
ไปเบิกเงินมาให้ไอ้วัน50 ล้าน
โอ้โห
เดี๋ยวนี้เลย
ไอ้หนู พ่อลูก
พะยะค่ะ
ช่วยพ่อนี่
เป็นไรพะยะค่ะเสด็จพ่อ
ตะคริวกินตูด
เฮ้ย
ไหนเอ้ย
โอ้ยไอ้หนูให้มาตั้ง50 ล้าน
ใช่พะยะค่ะ
นี่ทุกวันนี้พอยังมีไม่ถึง20เลยนะลูกนะ
อ๋อ20 ล้าน
20 บาทนี่ลูก
นั่งทับตัวตะคริวพระเจ้าค่ะ
เสด็จพ่อ
วันแงะไอ้ทีติ
ทำไมอ่ะ เสด็จพ่อรู้ก่อนรู้ก่อน
นี่ไอ้หนูนี่ฟังพ่อนะ
กระหม่อมฉันเนี่ย ให้
ฟังพ่อ
เป็นเหรียญเนี่ย 50 ล้านโอ้เยอะเลย
ไม่เอาไม่เอาแล้ว นี่การให้อะไรนะลูกเพราะว่าก็ไม่เท่ากับการให้อภัยยกโทษไอ้มันไปเถอะ
ไม่ได้ไม่ยากเสด็จพ่อ
พ่อไม่เอาความแล้ว
ทุกอย่างที่กระหม่อมฉันสั่งไป
เอาตามนี้ละกัน
ทำตามนี้ด้วยเข้าใจไหม
ไม่เอาแล้วลูก
นี่แค่นี้ยังไม่พอนะ
ไอ้วัน ฟังข้าพเจ้าดีกว่านะ
พระเจ้าค่ะ
เจ้าจงไปอยู่เมืองด่านบัดเดี๋ยวนี้รีบไปละไอ้ที่ผายไม่ไปจะกูหมดตัวแน่
ทูลา
ไปเลยรีบไป
ไปแล้วนะ
เอาละครับพี่น้อง
คนใจดีคนใจดี
คนอะไรจะโชคดี กี่ล้านคนจะเจอแบบนี้สักคนหนึ่งไหมครับพี่น้อง จะตายอยู่ไม่กี่วินาทีแล้ว กลับได้เป็นเจ้าไปครองเมืองด่าน แต่เขาเคยอยู่ใกล้กับขวัญฟ้า คนกำลังจะจากกันนะพี่น้อง
พี่ไอวัน
โอ้โห
จะไปแล้วเหรอพี่ ยังไม่ได้ลากันเลยพี่
ก็ต้องมีความเสียใจ
ดูแลตัวเองด้วยนะ
นี่ครับ
มาหากันบ้างนะพี่
โอ้โห ดูไอ้พวกนั้นเนี่ย นั่งทำตาปิ๊บปิ๊บปิ๊บอยู่มาตั้งนาน ยังไม่ได้เป็นอะไรเลยครับพี่น้อง โอ้น่าอิจฉาแท้
พี่ไอวัน
โอ้โห
จะไปแล้วเหรอพี่พี่ไอวัน ไม่เคยหากันเลยพี่
คนขี้เกียจตบมือเจ้าด้วยครับ หมายเกณฑ์ขึ้นสมองแล้วเจ้า
ดูแลตัวเองด้วยนะพี่ มาหาขวัญฟ้าบ้างนะพี่
โอ้โห
ไปยากไปเย็นเนาะ ฮะ อะไรพบทเยอะนัก มานี่
โอ
กูช่วยส่งให้ไปไวๆไปเลย
้ เฮ้ย
ไอ้หนู นี่สัญญากับพ่อไม่โกรธไม่เกลียดใครแล้วไปพักผ่อนกินนมกินแบนนะลูกนะไปเถอะนะไอ้หนูเอ้ย พอเชื่อแล้วลูก
อ่ะ